ข้างไหนครับ ถนัดข้างขวายืนเอาเอาเท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเยอะประมาณเนี้ยให้เท้าครับอยู่ช่วงช่วงเท่ากับไหล่เราเลยอ่ะขยับเข้านิดนึงขยับนิดนึงโอเค ถอยเท้าหลังไปสี่สิบห้าองศาเฉียงสี่สิบห้าองศาไม่ต้องไม่ต้องกว้างมากครับไม่ต้องกว้างขยับเข้ามาขยับเข้ามาเนี่ยยืนเนี่ยยืนยืนแบบกูเนี่ย ยืนยืนตรงแบบกูอ่ะถอยมานิดนึง อ่ะคราวนี้ เอาเอามือชี้ขึ้นเอานิ้วชี้ขึ้น ตั้งนิ้วชี้ให้นิ้วชี้เนี่ยอยู่ประมาณหางตาเรานะครับมือก็จะอยู่สี่สิบห้าองศา เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแขนตรงตั้งแขนตรงเอาลองกำ กำเปิดส้นเท้าขึ้น เปิดส้นเท้าขึ้นเปิดส้นเท้าอ่ะ ยืนแตะแบบนี้เอากำไว้ ครับแล้วก้มคอนิดนึง ก้มคอให้ท้องเนี่ยปุ๊บ เออ ตึงยืนตัวตรง นั่นแหละ ว่างไปขยับเท้าเข้ามา ยืนยืนตรงก้มคอนิดนึง ปุ๊บอ่ะโอเคมองตรงมาไหนลองต่อยหมัดนี่มาตรงนี้ โอเคต่อยมานี่ ต่อยมานี่โอเค อ่ะทีนี้ยืนแล้วอันนี้กว้างไปนะขยับเข้านิดนึงลูก โอเคลองขยับ ลองขยับดูลองขยับเนี่ยขยับแบบเนี้ย หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้าหันหน้ามาหาครู
อันน่ะอ่า
อ่ะลองขยับดูตั้งไว้ตั้งไว้มือตั้งไว้โอเคสวยเออตั้งไว้ อ้าวทีนี้ถอยครับ ถอยโดยขยับเท้าโดยส้นเท้าเปิดตลอดนะขยับมา พออ่าอ่าเดินหน้ามา เดินหน้ามา
เดินหน้า
เออ ขยับ ออกซ้ายออกขวา อ่าเดินหน้า เดินหน้าขยับไปข้างหน้าอ่าถอยหลัง อ่าฟรีไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งยืนฟรีเลยยืนฟรีเลยขยับปุ๊บอ่าต่อยขวาต่อยขวาดูต่อยขวาลูกต่อยขวา เวลาต่อยนะครับเวลาต่อยเวลาต่อยเราจะไม่สวนเวลาจะไม่โดนสวนก็ต่อยยังไงเขาเรียกว่าเอาไหล่เนี่ยหลบไว้ข้าง เอาเอาข้างเนี่ยหลบไว้ข้างไหล่โดยต่อยมาตรงคว่ำหมัดมาพร้อมกับเอาไหล่ยกบังเนี่ยเวลาเขาต่อยมามันจะไม่โดนเวลาเขาสวนเห็นปะมันติดอะไรเรา มันติดแขนเราใช่ไหมครับแต่ถ้าเราต่อยแล้วหน้าลอยปุ๊บ เขามาปุ๊บโดนอะไร โดนคาง บนหน้าจะโดนไม่ได้อยู่สามจุดคือหนึ่งอย่าให้เขาโดนครึ่งปากครึ่งจมูกอย่าให้เขาอย่าให้เขาต่อยโดนสองปลายคางสามตรงนี้อย่าให้เขาต่อยโดนนั้นเวลาเราต่อยยังไงก็แล้วแต่ต่อยซ้ายไปก็มือต้องบังด้วย มือต้องบังไว้ด้วยเดี๋ยวต่อยปุ๊บปั๊บเนี่ยปังปังมือบังไว้ด้วยเอาไหล่ เอาคางซุกไหล่ไว้เอาลองดูต่อยซ้ายมาซ้ายก่อน อ่าซ้ายมาก่อน ซ้ายมาก่อน ซ้ายมาก่อน ขวาตาม เออซ้ายมา ขวาตาม โอเคต่อยได้แล้วผมลองผมลองพื้นฐานว่าเขาเขาต่อยได้ไหมได้ว่าได้